สวัสดีครับที่ทุกคนนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับตอนนี้อยู่ในแบบที่จะให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับโดยการตีมอนแล้วเราก็จะผ่านด่านนะครับ แล้วก็จะมีไข่ให้เราซื้อด้วย มันเป็นดาบนะครับ นี่ซื้อมาหนึ่งอัน ขอเป็นดาบดีๆ อู้ดาบ ดาบสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย โอเคเราต้องรีบเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทันเพื่อน ตั้งไงเข้าไปทันเพื่อน โอ้ไม่เข้าไม่ทันเพื่อน โอเค นี่เราก็เราก็รอนะครับ รอ รอจนกว่าเวลานี้จะหมดแล้วเราก็จะเข้าไปนั่น แล้วก็จะมีมอนให้เราตี โอเค เราเข้ามาแล้ว แล้วนี่ก็คือมอนนี่ไงนี่ไงมอนถือดาบ นี่นี่ไงด่านแรกก็ easy นะครับทุกคน นี่นี่นี่ไงนี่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 ไง โอ้ทุกคนด่านที่สามมี มีบอสด้วย ไม่ใช่บอสสิมันคือตัวใหญ่ มันคือมอนตัวใหญ่นี่นะนี่นะ นี่นะไปด่านที่สี่ นี่นี่นะนี่นะ นี่คิดว่าตัวใหญ่เจ๋งนักหรอ นี่นี่นะโจมตี โจมตีโจมตี เชียวเฟียวนะหรอ นี่นะนี่นะดุมลุมเหรอลุมแล้วต้องเจอเดี๋ยวเจอลุมเหรอนี่แหละนี่แหละโอ้ มาแล้วแตก โอ้มีการอัพนี่แหละ อัพ เหมือนเรา จะสามารถอัพได้ อยู่ เอาเป็นว่าผมจะอัพเป็นความแข็งแกร่งแล้วกันนะครับ นี่อัพความแข็งแกร่ง แล้วก็รอเวลาอีกเช่นเคย โอ้เพื่อนเข้ามาสิ เข้ามาเลย ไม่ต้องกลัวเพราะเราช่วยกันได้อยู่แล้วเข้ามารีบเข้ามาเพื่อนเร็วๆรีบเข้ามา โอ้โหเพื่อนไม่เข้ามา ตีเดียวก็ดีนี่แหละนี่แหละนี่ นี่มอนด่านแรกก็ไม่ค่อยตึง โอเคเรามาที่ด่านที่เราเคยตายแล้วนี่แหละนี่แหละ นี่ครั้งนี้เราต้องชนะนี่ นี่มอนตัวใหญ่มอนตัวใหญ่ทำไมมันเยอะเลยนี่แหละ นี่ ชนะได้ไงก็ไม่รู้นี่ นี่ชึบชึบกระโดดกระโดดด้วยอืมอืม นี่โอ้โหโอ้โหเยอะแปลกๆเยอะแปลกๆโอ้แตกแล้ว ได้เวลาสุ่ม สุ่มสุ่มขอตัวดีๆขอดาบดีๆ นี่มันดาบอะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรเนี่ยทุกคน เอามาที่อัพนี้ ส่วนนี้ก็เป็นที่ซื้อ เอาเป็นว่าเราจะเก็บเพชรนะมาซื้อนี่แล้วกันนะครับ นี่ซื้อ อันที่สอง โอเค อัพนี่เลย มาแล้วเข้ามาละนี่นะนี่นะนี่ นี่ เดี๋ยวเจอนี่นี่ นี่นี่นี่โดนซะโดนไปซะแก โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงด่านที่เราเคยตายนะครับ นี่นี่ เราจะไม่ใช่ด่านนี้ก็ได้นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ อ๋อไม่ใช่ด่านนี้ทุกคนมันคือด่านที่ห้า นี่นะนี่นะ นี่นี่ นี่นี่นี่ เอามอนทีละตัวเอามอนทีละตัวอย่ามาลุมอย่ามาลุมอย่ามาลุม นี่นี่ นี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่โอ้ มาแล้วแตก ไม่เป็นไรเราต้องอัพเลือดนะทุกคน เลือดเราจึงได้เยอะขึ้นแล้วก็จะได้ตีมอนได้อะไรได้ดีขึ้น เราต้องตีมอนให้ได้นานกว่าเดิมครับ ในการอัพเลือด โอเคเรามาถึงด่านที่ห้าด่านที่เราตายบ่อยที่สุดละ นี่นี่นะนี่นะนี่ นี่ครั้งนี้เราต้องผ่านครั้งนี้เราต้องผ่านนี่ โอ้เราผ่านแล้วนี่ถึงด่านที่หก โอ้โห ทำไมทำไมมอนตัวใหญ่ทำไมมันเยอะยัง ด่านที่หกมอนตัวใหญ่เยอะมากเลยทุกคนนี่นี่นะนี่นะนี่นี่นี่เราต้องผ่านได้ได้เราต้องผ่านได้ได้เราต้องผ่านได้ได้ เมื่อกี้ผ่านได้ไงก็ไม่รู้ โอ้โหอันนี้มีแต่มอนตัวใหญ่ นี่นะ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 นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนี่นะโอ้ แตก นี่ต้องอัพเลือดอัพเลือดให้เยอะยิ่งขึ้น เยอะยิ่งขึ้น มาครั้งนี้เรามากับเพื่อนนี่ครั้งนี้เรามากับเพื่อนนะครับทุกคน เพื่อนอีกสองคน มาเลยเราไม่กลัวเราไม่กลัวคนเรามีเพื่อนอย่างไรล่ะ เรามีเพื่อนเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วทุกคน อืมนี่ช่วยกันตีช่วยกันตี ช่วยกันตี นี่นี่นี่ นี่เจ๋งนักหรอ นี่แหละนี่แหละ นี่ เคลียร์ด่านได้ง่ายมากเลยทุกคน เพราะเรามีเพื่อน เคลียร์ด่านได้ง่ายมากเลย easy easy ทุกคน easy นี่ นี่นะ นี่นะ นี่ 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 โดนไปซะ โดนไปสกายนะ นี่ โอเค เรามาถึงด่านที่เราตายแล้ว ด่านนี้เป็นแต่มอนตัวใหญ่ นี่ นี่ ไม่ขนามือเพื่อนเรา โอ้โห มือเพื่อนเราอย่างตึง เพื่อนเราอย่างตึง เพื่อนเราอย่างตึง โอ้โห ครั้งนี้ตัวใหญ่กว่าเดิม ครั้งนี้ตัวใหญ่กว่าเดิม โอ้โห ด่านที่แปด ด่านที่แปดมีตัวใหญ่กว่าเดิม มอนตัวใหญ่กว่าเดิม โอ้โห มาเราถึงด่านที่เก้า แต่มันก็จะเป็นด่านที่สิบ โอ้โห ผมคิดว่าด่านที่สิบมีแต่ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่กว่าเดิมอ่ะ ผมคิดว่ามันต้องใช่แน่นอน นี่นะ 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 นี่ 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 โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน มันเป็นด่านใหม่แล้ว เป็นแบบมอนทะเลทราย มอนทะเลทรายทุกคน นี่ นี่มอนสีทะเลทราย นี่ ถ้าเราไม่มีเพื่อนนี่เราผ่านไม่ได้เนี่ย นี่ นี่นะ นี่นะ นี่ นี่ เจ๋งนักหรอ เอ้า เพื่อนอีกคน อย่าบอกนะว่าเพื่อนอีกคนตาย โอ้มันซวยแล้ว ซวยแล้ว คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ซวยแล้ว เราต้องห้ามให้คุณผู้หญิงเสียเปล่า เขาอุตส่าห์เสียชีวิต นี่นะ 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 นี่ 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 นี่นะ นี่นะ เจ๋งนักเหรอ เจ๋งนักเหรอ บังอาจมาฆ่าเพื่อนฉัน ฉันก็ตายตามเพื่อนไป แล้วมันก็มีโหมด เอ เอฟ เค ด้วยทุกคน นี่โหมด เอ เอฟ เค มันจะตีให้เราอย่างง่ายดาย จะตีให้เราแบบ easy เลย เราไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่ไปหาขนมมาแล้วก็ดู ดู YouTube นะครับทุกคน เพียงแค่นี้ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รอแค่ให้มันฟาร์มไปนะครับ แค่มันฟาร์มไป แค่นี้ โอ้โห ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ